สวัสดีครับ มาพบกับคลิปฝึก paraphrase โจทย์ IELTS กันเนาะ คราวนี้จะมาเป็น task ที่ สอง กัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดนตรีนะ โจทย์ว่าว่าอย่างไรบ้าง โจทย์บอกว่า Some people say that music is a good way of bringing people of different cultures and ages together. บางคนเนี่ยบอกว่าดนตรีเนี่ยนะมันเป็นวิธีการที่ดีเลย ที่จะทำให้คนที่อยู่ต่างวัฒนธรรมกัน คนที่อยู่ต่างช่วงวัยกันมารวมกันได้นะเป็นตัวประสานทำให้คนที่แบบพื้นฐานภูมิหลังอะไรต่างๆเนี่ยอายุอานามอะไรเนี่ยไม่เท่ากันมาเข้าใจกันนะรักกันอะไรเงี้ยได้อ่ะมาวิเคราะห์ตัวคำ keyword ต่างๆ ว่าเราจะ paraphrase นะใช้ทั้งในเรื่องของ synonyms แล้วก็ในเรื่องของ word family ยังไงได้บ้าง ตรง some people เนี่ย keyword คำแรกก็คือคำว่า say พูดว่า ตัว basic basic ที่เรารู้จักเนาะก็คือถ้าไม่ใช่เป็น some people พูดก็อาจจะเป็นพวกเขาทำไมได้ พวกเขาอาจจะ think ก็คือคิดนะถ้าพวกเขาไม่คิด พวกเขาก็อาจจะเชื่อก็คือ believe ก็ได้ believe สะกดอย่างนี้เนาะต้องมี e v e นะ นักเรียนชอบเขียนตกตัว e ไปตัวหนึ่ง หรืออาจจะใช้คำว่าพูดอีกคำหนึ่งก็ได้คือ claim นะ claim ที่แปลว่ากล่าวอ้าง ทีนี้ไอ้ตัวสำนวนพวกนี้มันมาตรฐาน เป็นที่รู้จักกันทุกคนแล้ว แต่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคำว่า say ก็ดี think ก็ดีนะ believe ก็ดี claim ก็ดีเนี่ย บางทีเราอาจจะเล่นนะ เป็นแบบอะไรอะจาก active คนพูดแบบนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าคนเขาเป็นเรื่องที่พูดกันน่ะอ่ะยกตัวอย่างดีกว่าจะได้ get some people say that เนี่ยก็กลายเป็น it is said that นะ some people believe that ก็คือ it is believed that some people claim that ก็เป็น it is claimed ed that แบบเนี้ยมันก็ปรับสำนวนให้โครงสร้างไม่ซ้ำกับโจทย์ได้นิดนึงละ active เป็น passive นะ music นี่ไม่น่าจะแก้อะไรได้นะ เพราะมันเป็น keyword สำคัญ มันน่าจะต้องเก็บอนุรักษ์เอาไว้ตรงๆเลยเอ่อคำว่าดีเนี่ยน่าจะ paraphrase ได้เยอะแยะมากมาย ลองคิดดูแล้วกันนะว่าวิธีการที่ดีเนี่ยจะเป็นวิธีการที่มีประโยชน์ วิธีการที่มีประสิทธิภาพ วิธีการที่ใช้แล้วได้ผลนะอะไรได้บ้าง แต่ขอมาคำนี้ดีกว่า way เพราะว่ามันยากกว่าต้องคิดเยอะ way เนี่ยก็ต้องดูได้ว่า music มันจะเป็น way ได้หรือมันจะเป็นอะไรได้บ้าง เพราะว่าบางที synonym ใน list ของมันอะเราจะเปิดดูเนี่ยเป็น สิบ สิบคำ แต่บางคำมันไม่เข้ากับ music บางคำมันเข้าได้กับ music ก็ต้องเลือกดีๆ music มันเป็นแบบนามธรรมนิดๆเนาะอืมถ้าเป็น synonym กับ way เลยเนี่ยแล้วพอไหวก็คือไอ้ตัวเนี้ยคำว่า means Means ตัวเนี้ยจะมี s เสมอเลยนะ means ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าหมายความว่า ไม่ได้แปลว่าค่าเฉลี่ย ไม่ได้แปลว่าใจร้ายโหดอะไรเงี้ยนะ means ที่มี s โผล่มาติดตูดของมันเลยเนี่ยก็คือวิธีการนะวิธีการ แล้วก็ถ้ามองในแง่ของ music มันเป็นนามธรรมนิดๆเนี่ยมันอาจจะมองเป็นลักษณะแบบเหมือนเป็น ไม่ใช่วิธีการแต่เป็นตัวกลางอ่ะเป็นตัวกลางที่เป็นสื่อให้คนมามารักกันอะไรแบบนี้นะก็อาจจะพูดในแง่ของคำว่ากลางอ่ะตัวกลางก็คือ medium นะ medium นี่ ใครอาจจะมองไกลไปกว่านั้นนิดนึงนะก็คือมันอาจจะเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้คนน่ะเข้ามาหากัน เครื่องมือก็จะอาจจะเป็น tool นี่ หรือถ้าคำยาวหน่อยก็อะไร instrument แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ต้องคิดนิดนึงว่าคำไหนมันจะเข้านะ คือไม่ใช่ว่าท่อง synonym ทั้งหลายทั้งแหล่ไปแล้วก็เอามาใช้มั่วกันได้หมด มันมันไม่ได้นะ มันต้องบางคำมันถึงจะเข้ากับกรณีนั้น บางคำถึงจะเข้ากับกรณีนี้ นะ ต้องระวัง ทีนี้ หัวใจของเรื่องนี้ก็คือไอ้นี่แหละ เอาคนเนี่ยมา เข้าเป็นเพื่อนกัน รู้จักกันดีขึ้น bring together bring together นี่จะใช้อะไรได้บ้าง ก็อาจจะพูดถึงแบบการเชื่อมโยงเนาะทำให้คนมันมีความสัมพันธ์กัน เราก็อาจจะนึกถึง connect ก็ได้ นี่ หรือ นึกถึงคำแบบว่า เชื่อมโยงให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะ คำว่าหนึ่งก็คือคำว่า uni uni ก็ผันเป็นคำว่า unite นะ unity ก็แปลว่าความสามัคคีอะไรแบบนี้ได้นะ connect people unite people ถ้าใครรู้เป็นแบบ collocation สำนวนขึ้นมานะก็จะดีอีก เพราะมันจะมีคำเกี่ยวกับว่าก่อนที่คนเรามันจะต้อง connect กันใช่ปะแสดงว่ามันอยู่ห่างกัน คนละวัฒนธรรมกันเนี่ยก็มีความห่าง คนละช่วงวัยกันก็มีความห่าง ก็คือคำว่า gap เราจะทำให้ gap ตัวเนี้ยอย่างน้อยมันแคบลง หรือทำให้มันหายไปเลยก็ได้นะ คำ verb อะไรใช้กับ gap ได้ เช่นคำว่า สะพานอะ bridge bridge ตัวนี้กำลังใช้เป็น verb นะ แล้วไปคู่กับ gap อย่างเงี้ย เนี่ย bridge the gap เหมือนทำสะพานเชื่อมระหว่างช่องว่างนะ ถ้าไม่ใช้ bridge ก็อาจจะมีคำอื่นอีกนะ เช่นปิดมันให้มันสนิทหายไป close นะทำให้มันแคบลงก็จะเป็นคำว่า narrow นะ หรืออาจจะเป็นคำว่า reduce ก็เป็นไปได้ มีเพียบเลยเนี่ย bridge the gap close the gap narrow the gap reduce the gap อาจจะเอามาใช้ผันตรงเนี้ยได้อยู่ โอเคเนาะ ต่อมาอะไรดี different different เป็น adjective แปลว่าแตกต่างเนาะ ถ้าเกิดคิดในแง่ของคำที่มันเป็น adjective เหมือนกัน แล้วก็แปลว่าแตกต่างหลากหลาย ก็มีเยอะอยู่เนาะแต่ว่าที่เข้าเนี่ยอาจจะมีคำว่า various ได้นะ ตัวนี้ adjective เช่นกัน แล้วถ้าเกิดใครจะนึกเป็น word family word family ก็ความแตกต่าง น่าจะเป็นคำที่เอามาได้ใช้เขียนอะ difference คือเปลี่ยนจาก nt ตอนจบอะเป็น nce ตัวนี้จะเป็นคำนามนี่อันนี้แตกต่าง อันนี้ความแตกต่าง different various difference culture นี่ถ้าจะให้นึกก็อาจจะใกล้เคียงก็ต้อง word family แหละ culture เป็นคำนามเนาะคือตัววัฒนธรรมเนี่ยเราก็อาจจะนึกถึง adjective ของมันก็คือ cultural ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะคำที่มันเป็นไปได้แล้วมันแบบตรงเป๊ะเนาะก็อาจจะผันเป็น cultural เช่น cultural differences นึกออกไหม different cultures ก็เป็น cultural differences เป็นต้น ก็สลับกันอย่างเงี้ยมันก็ได้ใจความอยู่อ่าอายุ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 เนื่องจากเราทำไอ้ตัวกราฟบ่อยๆเนาะมันจะมีชอบแบ่งเป็นช่วงอายุใช่ป่ะเราก็อาจจะนึกถึงคำพวกนั้นนะเช่นคำว่าอะไร age group นะกลุ่มอายุ กลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหน แล้วก็เรานึกถึงรุ่นก็ได้นะรุ่นผู้ใหญ่รุ่นเด็กอะไรเงี้ยก็คือคำที่เพราะๆเลย gen อะไรจ๊ะ generation นี่อันนี้ก็ใช้ได้อ่ะมีอุปกรณ์ประมาณนี้ละเดี๋ยวเราลองมาแต่งกันดูซิอันดับแรกตรง some people say that ก็ขอยกตัวอย่างเป็นทำ passive voice ตามที่เมื่อกี้เกริ่นไว้แล้วกันเนาะก็คือจากเขา say เราก็เป็น it is said that แบบนี้นี่เป็นวิธีแปลงวิธีหนึ่งนะมีวิธีทำได้เยอะแยะ แล้วก็ music ไม่น่าจะทำอย่างอื่นได้ก็ต้องไปต่อละ music เดี๋ยวขอเลือกเอายาวๆกัน instrument ดนตรีเนี่ยนะสามารถเป็นเครื่องมือ ทีนี้ขอเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังกันแล้วกัน สามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเชื่อมโยงผู้คน สามารถเป็นก็ can be นะอ่า good นี่อย่างที่บอกนะผันได้เยอะเลย จะเป็น effective efficient useful แล้วก็ผันไป แต่นี่ขอเป็น powerful แล้วกันนะ good นี่ผันได้เยอะมากๆ ในบริบทนี้ powerful instrument instrument สำหรับทำอะไรก็สำหรับเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันก็ใส่ for ไปก่อนเนาะแล้วเลือกมาในจากไอ้ตรง connect unite แล้วก็ bridge คู่กับ gap เป็นต้น for อะไรดี for หลัง prepo for นะ ต้องตามด้วยไม่คำนามก็ verb รูป ing นะ ไม่ใช่ for connect นะ ต้อง for connecting นะต้องใส่ ting เข้าไปด้วย connecting ใครดีก็ connecting people ที่มาจากวัฒนธรรมต่างๆ people from different ก็เป็น various แล้ว culture ก็เปลี่ยนเป็น cultural แล้วก็ต้องใส่คำนามเข้าไป มันต้อง adjective อยู่หน้าคำนาม อาจจะเป็นภูมิหลังนะ cultural backgrounds แบบนี้แน่ก็สวยๆ เติม s ด้วย สมมติมีหลาย background มาละ ได้ท่อนหนึ่งละ For connecting people from various cultural backgrounds ต้องเอาอายุด้วย and นะ จริงๆจะใส่ and ages ไปเลยก็ได้ แต่เรามีสำนวนเพียบอย่างนี้ เราก็ขอโชว์ใช้สำนวนอื่นอีก อ่ะ เลือกไอ้ตัว gap อะไรมาสักอันละกัน อ่ะ สมมุติ มันต้อง pattern ซ้ำนะ parallel structure นะ ถ้าตรงนี้เป็น connecting ตรงนี้ก็ต้องเป็น narrowing นี่ ต้องเป็น ing เหมือนกัน ทั้งคู่ แล้วก็ the gap gap ระหว่างใครก็จะต่อด้วย between นะ the gap between แล้วเมื่อกี้มี generation ใช่ป่ะ ก็อาจจะเป็น the younger คนที่เด็กกว่า and the older อ่ะละ the ไปแล้วนะ and older แล้วก็ generation แค่นี้แหละ ชุบเรียบร้อย อ่ะ ลองมาดูนะ จากโจทย์ที่เราขึ้นต้นมาว่า Some people say that music is a good way of bringing people of different cultures and ages together จะแปลงเป็นสำนวนภาษาที่ต่างออกไป แต่ก็ได้ใจความเดิมว่า It is said that music can be a powerful instrument for connecting people from various cultural backgrounds and narrowing the gap between the younger and the older generation อ่า นี่ก็สวยงาม น่ารัก เอาไปใช้แต่งเขียน essay ได้เนาะ ก็จบไปอีกหนึ่งตัวอย่าง วันนี้ก็เป็น task ที่สอง เกี่ยวกับเรื่องดนตรีจะช่วยให้ทำให้คนที่มีภูมิหลังต่างๆเนี่ยมาสนิทกันได้อย่างไร วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ